คือชัยชนะ สรรเสริญ แด่พระองค์แด่จอมราชา พระวิญญาณช่วยข้าเป็นไทยจากธุลีรับชีวิตใหม่ ราชาผู้ฟื้นพระชนม์ ทรงฟื้นชีวิตให้ข้ามีชีวิตโดยน้ำพระองค์ชัยชนะเป็นของพระองค์ ราชาผู้ฟื้นพระชนม์ ทรงฟื้นชีวิตให้ข้าพระวิญญาณช่วยข้าเป็นไทยจากธุลีรับชีวิตใหม่ ราชาผู้ฟื้นพระชนม์ ทรงฟื้นชีวิตให้ข้ามีชีวิตโดยน้ำพระองค์ชัยชนะเป็นของพระองค์ ราชาผู้ฟื้นพระชนม์ ทรงฟื้นชีวิตให้ข้า ทรงฟื้นชีวิตให้ข้า ทรงฟื้นชีวิตให้ข้า
อาเมน พี่น้องครับในช่วงสุดท้ายนี้นะครับก่อนที่พวกเราจะได้เข้าสู่กิจกรรมสั้นๆบางเรื่องด้วยกันนะครับผมอยากให้พี่น้องมีโอกาสได้ก้มศีรษะลงนะครับ ผมอยากจะเปิดโอกาสนี้นะครับให้กับพี่น้องบางท่านนะครับ ที่ท่านอาจจะยังไม่เคยมีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์มาก่อน และในวันนี้เมื่อท่านได้รับรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นความหวัง เป็นพระเจ้าที่ทรงจ่ายราคาความบาปเพื่อพี่น้องนะครับ และถ้าวันนี้พี่น้องปรารถนาที่อยากจะรู้จัก และอยากจะเชิญพระองค์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิต ผมอยากให้พี่น้องที่ไม่เคย รู้จักกับพระเจ้ามาก่อนนะครับ หรือต้อนรับพระองค์มาก่อน ได้ทำสิ่งหนึ่งด้วยกันอยากให้พี่น้องที่มีความปรารถนาอย่างนั้นนะครับให้เอามือขวาของพี่น้องนะครับแตะที่หัวใจของพี่น้องด้วยกันดีไหมครับ ถ้าพี่น้องไม่เคยรู้จักกับพระเจ้าให้พี่น้องเอามือขวาแตะไว้ที่หัวใจนะครับ และบอกกับพี่น้องว่าและบอกกับพระเจ้าว่า ลูกอยากจะรู้จักกับพระองค์ และผมอยากให้พี่น้องที่เอามือขวาแตะที่หัวใจนะครับทำอีกสิ่งหนึ่งง่ายๆนะครับในช่วงเวลานี้ให้พี่น้องที่ปรารถนาอยากจะรู้จักกับพระองค์นั้น ยกมือขึ้นนะครับในเวลานี้นะครับเพื่อเราจะมีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อพี่น้องนะครับพี่น้องที่ปรารถนานั้นให้พี่น้องยกมือขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับมีไหมครับ มีไหมครับถ้าพี่น้องปรารถนาอยากจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าให้พี่น้องยกมือขึ้นนะครับ